สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องบูรณาการนาฏศิลป์นะลูก ก่อนที่เราจะไปทำเรื่องการแสดงกันอันนี้เราครูพูดเรื่องการแสดงก่อนเนาะ การแสดงเนี่ยเดี๋ยวเราจะยกยอดไปเดือนกุมภาพันธ์ที่เราเจอกัน เพราะว่าเราต้องคุยแล้วก็ปฏิบัติลงมือปฏิบัติเนาะ อันนี้เป็นกิจกรรมการเรียนที่เรียนเป็นเอกสารได้นะคะ แล้วก็พูดถึงการสั่งงานด้วยเดี๋ยวเราสั่งงานสั่งงานกันผ่านทางช่องทางไลน์นี่แหละนะคะ เดี๋ยวครูจะส่งคำสั่งงานไปในโน้ตในไลน์กลุ่มของเรานะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยทำงานส่งลงมาในคอมเมนต์ในโน้ตนะ มันจะมีคอมเมนต์ด้านล่าง เดี๋ยวนักเรียนไปดูอีกทีหนึ่งเนาะ ส่วนเรื่องวันนี้ที่เราจะเรียนกันคือบูรณาการนาฏศิลป์ บูรณาการหมายถึงว่านำความรู้ มากกว่าสองความรู้ขึ้นไปมารวมกัน ทำให้เกิด ความสอดคล้องกันเป็นระบบ จากเดิมที่มันดูดีอยู่แล้ว พอเอามารวมๆกันหลายๆอย่าง มันทำให้ดูดียิ่งขึ้น เหมือนการแสดงนาฏศิลป์นั่นเอง การบูรณาการนาฏศิลป์เนี่ย เราจะนำวิชาในกลุ่มสาระอื่นๆ มาบูรณาการร่วมด้วยได้ อย่างที่เราเรียนไป เรามีกันทั้งหมด แปด กลุ่มสาระเนาะ สาระแรกก็คือสาระคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ การงานอาชีพและเทคโนโลยี ภาษาต่างประเทศ ภาษาไทย สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สุขศึกษา พละศึกษา แล้วก็กลุ่มสาระศิลปะ ซึ่งหนึ่งในกลุ่มสาระศิลปะคือวิชาทัศนศิลป์ที่นักเรียนเรียนกับครูปรางครูก้อยนั่นแหละค่ะ เราเอามาบูรณาการในการแสดงนาฏศิลป์ได้ คราวนี้เรามาดูกันว่าการเรียนการสอนหรือการแสดงนาฏศิลป์เนี่ย เรานำวิชาอื่นๆเนี่ยมาบูรณาการได้อย่างไรบ้าง นะคะ มาดูวิชาแรกวิชาคณิตศาสตร์ อย่างที่เราเรียนไปคณิตศาสตร์เกี่ยวกับการคำนวณนะคะ เราจะนำการคำนวณนะคะมาบูรณาการกับการแสดงนาฏศิลป์ก็คือนำมานับจังหวะในการแสดง เวลาเรารำเราเต้นมันจะมีจังหวะนับอยู่แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ประมาณนี้นะคะ เอามาทำการนับจังหวะในการแสดง เอามาจัดการแปรแถว การคำนวณพื้นที่ที่ใช้ในการแสดง ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการแสดงเนี่ยเราแสดงละครกัน เราก็ต้องมีการคำนวณพื้นที่ในการแสดงด้วย นะคะ ส่วนประโยชน์ที่ได้นะคะก็คือ ประโยชน์นะคะที่เราใช้วิชาคณิตศาสตร์มาบูรณาการกับการแสดงเนี่ยก็คือ ทำให้การแสดงมีความแม่นยำแล้วก็สวยงามมากขึ้นนะคะทำให้ผู้ชมเนี่ยชื่นชอบกันและประทับใจได้ นักเรียนลองนึกสภาพ เวลาเราทำการแสดงแม้เราเต้น cover กันเธอซ้อมกันเนี่ย ถ้าเต้นไม่พร้อมกันนับจังหวะไม่พร้อมกันการแสดงน่าดูไหมอ่ามันก็ไม่น่าดูถูกไหมคะ ต่อไปวิชาที่สองคือวิชาภาษาไทย เป็นวิชาที่เกี่ยวข้องกับหลักภาษาและวรรณคดี ซึ่งนักเรียนได้เรียนหลักภาษาและวรรณคดีมาแล้วนะคะ เราเอามาใช้อะไรได้บ้าง เรามาดูกัน อะไรของครูเนี่ย <laughs> เราเอามาใช้ใน เรื่องการใช้เนื้อร้องหรือ เนื้อเรื่องในวรรณคดี เอามาทำการแสดงมีทั้งระบำแล้วก็รำที่เราเรียนไปไงรำกับระบำที่ครูอธิบายไปว่าอ่ะรำชุดนี้มาจากวรรณคดีเรื่องนี้มาจากนิทานพื้นบ้านเรื่องนี้ ยกตัวอย่างอาทิเช่น ระบำพรหมาสระบำพรหมาสเนี่ยเป็นมาจาก ตอนศึกพรหมาส ในเรื่องรามเกียรติ์มีเสียงต้องแนงต้องแนงนิดนึงมีน้องส่งงานเนาะ อ่าและรำรำหนุมานจับนางเบญจกายนี่ก็เกี่ยวกับเรื่องรามเกียรติ์เช่นกันอยู่ในตอนนางลอยแต่ถ้านักเรียนอยากรู้เรื่องราวเป็นยังไงนักเรียนลองไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของเรื่องรามเกียรติ์นะเนาะ อ่ารำรจนาเสียงพวงมาลัยจำได้ไหมรจนาเสียงพวงมาลัยที่พระเอกเป็นเงาะจริงๆแล้วเขาเขาเขาคือใคร สังทองใช่ไหมเออมาจากเรื่องสังทองตอนรจนารูปคู่ เราเอานาฏศิลป์มาบูรณาการกับภาษาไทยได้ยังไง นาฏศิลป์เนี่ย ในบางการแสดงจะมีบทเพลงบทร้องบทขับร้องบทพูดเจรจาผู้แสดงเขาต้องร้องเอง หรือมีผู้ขับร้องประกอบการแสดงก็ต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง ต้องออกเสียงสระพยัญชนะและคำควบกล้ำให้ชัดเจนด้วย เราจะนำหลักภาษาพวกโครงกรกับฉันเนี่ยเอามาใช้นะคะ ประโยชน์ในภาษาไทยก็คือมีความสำคัญและมีบทบาททำให้นาฏศิลป์มีความสมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากขึ้น นะคะ ส่วนใน วิชาต่อไปวิชาที่สามคือวิชาวิทยาศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์เลยแต่นักเรียนลองคิดดูวิทยาศาสตร์เราเอามาทำอะไรกับการแสดงได้บ้าง วิทยาศาสตร์มันจะเกี่ยวข้องกับด้านเทคโนโลยีด้านแสงสีเสียง เอามาใช้ในการจัดการแสดงนะคะ วิทยาศาสตร์จะมีความเกี่ยวข้องในด้านแสง วัตถุนะคะ หลักการหักเหของแสงที่สามารถนำมาใช้ในการแสดงเกี่ยวกับเวทีได้ สมมุติว่าเราเอามาใช้ในช่วงที่แบบเออแสดงเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยเราก็จะดับไฟให้มืดได้ สว่างจ้าตื่นเต้นหรือแสดง ต้องการให้นักแสดงคนนี้เป็นจุดสำคัญก็จะมีไฟ follow ไปจับอย่างเงี้ยเราจะเอามาใช้ในหลักการแสดงได้นะคะ ต่อไปค่ะวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมอันนี้เยอะเลยแบ่งเป็นห้าสาระด้วยในในในกลุ่มสาระนี้เนาะ ก็จะมีสาระศาสนาศีลธรรมจริยธรรมนะคะซึ่ง สาระนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับการแสดงประเภทที่เกี่ยวข้องกับทางศาสนาอาทิเช่นระบำดอกบัวเป็นการแสดงที่เรานำดอกบัวไปบูชาพระอันเนี้ยเกี่ยวกับศาสนาเนาะ เราจะสอดแทรกวัฒนธรรมข้อคิดต่างๆที่ผู้ชมสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะในสาระที่สองของกลุ่มสาระสังคมก็คือ เรื่องหน้าที่พลเมืองวัฒนธรรมและก็ดำเนินชีวิตในสังคมการแสดงนาฏศิลป์ส่วนใหญ่นักเรียนจะสะท้อนวัฒนธรรมประเพณี คติความเชื่อของคนในสังคมนะคะอาทิเช่นเซิร์กกระติบข้าวเซิร์กกระติบจะเป็นการแสดงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะคะแสดงถึงวัฒนธรรมด้านการรับประทานอาหารของคนไทยในภาคอีสานนั่นเองเพราะว่าเรากินข้าวเหนียวเนาะภาคอีสานเราจะกินข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวใส่ในกระติบข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สาระที่สามคือสาระเศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์คือการคำนวณการใช้ตังค์การใช้เงินคำนวณเป็นไหม เศรษฐศาสตร์ในการจัดการแสดงเนี่ยจะต้องมีการคำนวณเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายบริหารการจัดการทรัพยากรที่ใช้ในการแสดงทรัพยากรนั่นคืออุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการแสดงให้มันคุ้มค่าและเหมาะสม การแสดงนาฏศิลป์บางการแสดงน่ะทุกๆการแสดงเลยดีกว่าจะมีการตัดชุดแล้วก็เช่าชุดเครื่องแต่งกายการจ้างนักแสดง หรือมีการค่าเช่าสถานที่ในการแสดงต้องมีการคำนวณการค่าใช้จ่ายงบประมาณด้วยอันนี้เราจะใช้หลักเศรษฐศาสตร์เข้ามาใช้นะคะ ต่อไปสาระประวัติศาสตร์อันนี้ยังอยู่ในกลุ่มสาระ สังคมศึกษาอยู่นะลูกสาระประวัติศาสตร์จะเกี่ยวกับเวลายุคสมัยทางประวัติศาสตร์ของมนุษย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันวัฒนธรรมภูมิปัญญาอารยธรรมต่างๆเกี่ยวกับนาฏศิลป์นะคะการแสดงนาฏศิลป์บางการแสดงจะถ่ายทอดเรื่องราวของชาติในอดีตหรือบางการแสดงแสดงถึงภูมิปัญญา ของคนไทยเช่น การแสดงระบำ อาทิเช่นระบำในน้ำมีปลาในนามีข้าวอันนี้จะแสดงถึงในสมัยสุโขทัยค่ะที่บ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ประชาชนมีความสุขว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวหากินได้สบายง่ายๆไม่มีความเดือดร้อนอะไรเนาะต่อไปในกลุ่มสาระสังคมนะคะสาระสุดท้ายในกลุ่มสาระสังคมคือสาระภูมิศาสตร์ภูมิศาสตร์ก็คือภูมิประเทศภูมิอากาศสิ่งแวดล้อมต่างๆนะเกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์คือนำมาบริการด้วยกันได้ค่ะนักเรียนเพราะว่าบางการแสดงเนี่ยจะมีการถ่ายทอดถึงลักษณะภูมิประเทศภูมิอากาศของท้องถิ่นนั้นๆเช่นระบำชาวนาระบำชาวนาอันนี้จะเป็นของภาคกลางเราสะท้อนให้เห็นลักษณะภูมิประเทศของภาคกลางที่เป็นที่ราบลุ่มเราจะนิยม ปลูก ทำนาทำสวนทำไร่กันนะคะ ต่อไปกลุ่มสาระที่ห้าคือกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีการงานอาชีพและเทคโนโลยีแยกเป็นสองอย่างคือหนึ่ง การประดิษฐ์งานประดิษฐ์ต่างๆที่เราเรียนกับคุณครูจันทร์การงานอาชีพที่เราเรียนกับคุณครูจันทร์นะคะกับเทคโนโลยีที่เราเรียนกับป้าต่อยครูต่อยนั่นเองนะคะเรามาดูการแรกก็คือการประดิษฐ์ชิ้นงานการออกแบบงานรวมถึงเทคโนโลยีการใช้คอมพิวเตอร์ด้วยการประดิษฐ์ชิ้นงานเช่นการออกแบบเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายในการแสดงการปักตกแต่งลวดลายผ้าที่นำมาตัดเย็บการแสดงนะคะ ชุดในการแสดงนี่ทำชุดพูดง่ายๆคือการทำชุดในการแสดงเหมือนที่นักเรียนไปเรียนเนาเรียนอะไรเงี้ยเอามาใช้แน่ๆถ้ามาอยู่ในวงการนาฏศิลป์ถ้าแบบเสื้อผ้าขาดดิ้นหลุดอะไรเงี้ยนักเรียนได้ใช้แน่ๆการนำเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์ออกมาใช้ในการออกแบบเวที นะว่าตรงนี้ต่อไปซีนต่อไปจะเป็นยังไงใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบทำให้การแสดงมีความสมบูรณ์แล้วก็มากขึ้นด้วยนะคะต่อไป กลุ่มสาระการเรียนรู้ที่หกคือกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษางงไหมเกี่ยวอะไรด้วย สุขศึกษากับพละศึกษาสุขศึกษาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษาเสมอไปนะนักเรียนสุขศึกษาหมายถึงสุขภาพร่างกายการดูแลนะคะพละศึกษา ก็คือการใช้พละกำลังเกี่ยวข้องกับการแสดงนาฏศิลป์อย่างไรการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบการแสดงท่วงท่าต่างๆจะมีการดัดแขน ดัดมือดัดขา ซึ่งรุ่นเราเนี่ยไม่ได้เรียนดัดมือดัดแขนกันเพราะว่าช่วงนั้นครูท้องเนาะแต่คราวนี้มันมีการดัดมือดัดแขนเพื่ออะไรเพื่อให้มืออ่อน ไงอ่อนไหมเห็นป่าวะ อ่อนไหมอ่าให้มันมืออ่อนสวยงามเหมือนที่เธอดูในภาพจะแขนโค้งอะไรเงี้ยและในการแสดงโขนก็จะมีการถีบเหลี่ยมซึ่งทำให้ขาวงขาเป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยนะคะการแสดงโขนนอกจากจะมีความงดงามอ่อนช้อยและบางชุดการแสดงจะมีการต่อตัวซึ่งจะต้องใช้ทักษะด้านพละศึกษาเข้ามาใช้ด้วยการต่อตัวต้องมีความยืดหยุ่นร่างกายฝึกความทนทานของร่างกายเพื่อสามารถทำการแสดงได้อย่างแข็งแรงแล้วก็ยาวนานเพราะการแสดงบางการแสดงมัน อาทิเช่นการแสดงโขนมันเป็นเรื่องราวนักเรียนนักแสดงเขาต้องอยู่บนเวทีกับชุดหนักๆเนี่ย ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงขึ้นไปเนี่ยถ้าไม่มีความแข็งแรง เราจะทำการแสดงได้ไม่สมบูรณ์นะคะ ส่วนกลุ่มสาระที่เจ็ดคือกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศเอาเกี่ยวอะไรกันนาฏศิลป์เพราะการแสดงสมัยนี้มันกว้างไกลและอยากจะดูอะไรเข้า YouTube เข้า Google กด search ปุ๊บคุณเห็นได้เลยซึ่งไม่ใช่แค่คนไทยที่เราเข้าไปศึกษาต่างชาติต่างประเทศก็เข้ามาศึกษาเหมือนกันเราหลายอยากจะเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมใช่ไหมคะเราก็จะมีการใช้ภาษาต่างประเทศเพื่อใช้ในการสื่อสารให้คนต่างประเทศได้เข้าใจ การแสดงนาฏศิลป์ด้วยนะคะ เรานำไปบริการได้อย่างไรบางการแสดงเนี่ยมีผู้ชมการแสดงเป็นชาวต่างชาติเราก็จะจะมีพิธีกรที่เป็นภาคบรรยายภาษาต่างประเทศต่างหากอาทิเช่น งาน งานที่ผ่านมางานวันพ่อแห่งชาติที่มีวันหยุดเห็นไหมคะเราจะมีการเฉลิมฉลองแล้วก็จะมีการบรรยายเป็นภาษาไทยแล้วก็บรรยายเป็นภาษาอังกฤษด้วยอ่านั้นนะคะในนี้คือการยกตัวอย่างนะคะแล้วเราก็สามารถนำคำภาษาอังกฤษเนี่ยมาสอดแทรกในการแสดงหรือการเรียนการสอนนาฏศิลป์ได้อาทิเช่นหนึ่งที่ครูพูดไปตอนที่เราจัดกลุ่มหน้าที่การแสดงอะไร costume costume คืออะไร costume คือเครื่องแต่งกายชุดการแสดงต่างๆ คือคนที่ทำเกี่ยวกับชุดการแสดงการหาชุดเครื่องเสื้อผ้าการแต่งกายให้กับนักแสดงเนี่ยนะ dance dance คือระบำรำฟ้อนเต้นนั่นแหละค่ะ scene scene คือฉากเดี๋ยวเราได้เรียนแน่ๆเดี๋ยวเราได้ได้ทำกันแน่ๆฉากเนี่ยใครได้อยู่ไฟฉากได้ทำกันได้สะสมใจกันไปเลย ต่อไปกลุ่มสาระสุดท้ายกลุ่มสาระที่แปดคือกลุ่มสาระศิลปะ ที่เราเรียนที่เราเรียนกันทุกๆวันที่เราพูดกันเนี่ยต่อไปเรียนวิชาศิลปะเราไม่เคยพูดวิชาทัศนศิลป์เลยถูกไหมและทั้งที่ชื่อของมันก็คือวิชาทัศนศิลป์จำไว้นะคะกลุ่มสาระศิลปะอยู่สามวิชาหนึ่งวิชาศิลปะหรือทัศนศิลป์สองวิชาดนตรีสามวิชานาฏศิลป์ซึ่งวิชาศิลปะหรือทัศนศิลป์นักเรียนจะได้เรียนกับคุณครูก้อยหรือคุณครูปางถูกไหมคะส่วนวิชาดนตรีกับวิชานาฏศิลป์จะเรียนกับครูเนาะคราวนี้วิชาทัศนศิลป์หรือศิลปะเนี่ยเอามาใช้ใน กลุ่มสาระการเรียนรู้นาฏศิลป์หรือการแสดงนาฏศิลป์ยังไงซึ่งมันสำคัญมากๆมันคู่กันนักเรียนศิลปะไปได้ทุกที่ยิ่งสำคัญมากๆกับการแสดงนาฏศิลป์ด้วย นะคะซึ่งส่วนมากเราจะปรากฏในการสร้างฉากการเขียนลวดลายการเครื่องแต่งกายอะไรเงี้ยนะคะเรานำความรู้ด้านจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมมาใช้ในการแสดงเยอะเลยอาทิเช่น การแสดงโขนเนี่ยผู้แสดงต้องสวมหัวโขนถูกไหมลูกสวมหัวโขนเนี่ยในทางด้านทัศนศิลป์เนี่ยจะมีการแต่งลวดลายไทยเขียนใบหน้าโขนโดยใช้ลายเส้นที่เป็นลายไทยต่างๆทำให้ศีรษะโขนมีความสวยงามและบ่งบอกถึงความเป็นไทยมากขึ้นศีรษะโขนก็คือหน้ากากแทนตัวแสดงหนึ่งตัวแสดงซึ่งหนึ่งตัวแสดงหน้าจะไม่เหมือนกันจะใช้ คอมพิวเตอร์หรืออะไรเกี่ยวกับเทคโนโลยีมาทำไม่ได้เราใช้การเขียนมือตอนนี้เรามีช่างทำหัวโขนโดยเฉพาะเรียนกับครูในคลิปนี้แหละนะคะทั้งหมดแปดกลุ่มสาระนะลูกทำเขียนลงมาให้เรียบร้อยนักเรียนจะเขียนไปในกระดาษก่อนก็ได้หรือในสมุดก่อนก็ได้แล้วถ่ายรูปชื่อชั้นเล็กเขียนชื่อชั้นเล็กที่มาด้วยแล้วส่งมาใน ในคอมเมนต์ในโน้ต กลุ่มสาระในกลุ่มไลน์วิชานาฏศิลป์เนี่ยที่ที่ครูใส่คำสั่งงานไว้ในโน้ตแล้วมันจะมีคอมเมนต์อยู่นักเรียนโพสต์ลงมาในนั้นก็ได้ในนั้นเลยนะคะเขียนชื่อชั้นเล็กที่ให้เรียบร้อยหรือนักเรียนจะพิมพ์ก็ได้พิมพ์ลงไปในคอมเมนต์นั้นเลยก็ได้แต่มันยาว <laughs> เขียนก่อนก็ได้ค่ะเขียนก่อนนะคะแล้วก็ถ่ายภาพลงมาเขียนชื่อชั้นเล็กที่มาด้วยให้เรียบร้อยนะคะ ทำง่ายๆเขียนสั้นๆสรุปใจความสั้นๆอ่ะให้ยกตัวอย่างอีกหนึ่งอีกหนึ่งตัวอย่างคือกลุ่มสาระศิลปะด้านทัศนศิลป์เอามาใช้อะไรเอามาใช้การสร้างฉากวาดลวดลายหัวโขนอย่างเงี้ย ลักษณะมันทำทำเหมือน mind mapping ถูกไหมแต่เราทำเป็นแผนผังออกมาเป็นข้อๆเดี๋ยวครูจะ ขึ้นตัวอย่างแผนผังให้โอเคไหมคะ อ่าวันนี้เราจบกันเท่านี้เนาะสำหรับการการเรียนการสอนในวันนี้เราจะใช้เวลาทั้งหมดให้นักเรียนทำ หนึ่งสัปดาห์ ครูจะรอให้แค่หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นสำหรับงานทุกงานนะคะสำหรับงานนี้นะหนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะเริ่มเรียนอีกเรื่องหนึ่ง นะคะวันนี้ครูไปก่อนขอให้ตั้งใจเรียนนะลูก เราไม่ได้เรียนผ่านโปรแกรมซูมเหมือนวิชาอื่นไม่ได้เจอกันสดๆเพราะคุณไม่สดๆไม่ไหวหน้าโทรมมากเลยนะคะแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยอยู่บ้านล้างมือให้สะอาดไม่ต้องถ้าไม่จำเป็นอย่าออกไปไหนเนาะ เรา เพราะว่าเราไม่อยากได้ข่าวอีกว่ามีนักเรียน ของดารุณาติดโควิดครูอยากเจอพวกเธอไปอีกนานอยากทะเลาะด้วยอีกนานๆเลยคิดถึงนะลูกหวังว่าสิ้นเดือนนี้ไอ้ต้นเดือนหน้าเราจะเจอกัน วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย อะไรครับ อะไรล่ะ